ซ่อนเอาไว้ในใจแล้วก็ ซ่อนเอาไว้ในใจ เฮียสวัสดีครับ เอา
เอายาแก้เจ็บคอ
ไม่ใช่สั่งอาหารเฮีย
เอาอะไรก็มาอยู่อ่ะ
เอาคะน้าผัดน้ำมันหอยไข่ข้นหนึ่ง
โอ้โหลือนี่ชอบกินอะไรที่มันแปลกๆนะแต่ก็ทำได้ตลอดเลย
สุดยอดเฮีย
จัดไปเลย น้ำมันหอยเนี่ยต้องบอกเขาเลยนะซอกที่ดีเนี่ยมันต้องใช้อันนี้เลย ซอกหอยนางรมตาแม่ครัวเขาผลิตจากหอยนางรมแท้ๆกิ่งหอมรสชาติกลมกล่อมถูกใจลือแน่นอน
เมนูผัดเนี่ยนะ
ไม่ใช่เมนูผักอย่างเดียวสิ จะผักจะทอดจะต้มจะหมักเนื้อสัตว์ได้หมด
โอ้มีหน้าร้านเฮียถึงอร่อยอย่างนี้ ผมยกนิ้วให้เลย
นิ้วโป้ง
เอ๊ะนิ้วชี้เอามาอีกชาม
ยอกเลยนี่คือเยี่ยมนี่อีกชาม
ซ่อนเอาไว้ในใจแล้วก็ อุ้ยพลอยห้องหกนี่หว่าแอบมองเสื้อชั้นในจากข้างหลังมาตั้งนานวันนี้แหละได้คุยแล้ววะ สวัสดีพลอย
อ้าวสวัสดี
ทำไรอ่ะนั่งคนเดียวนั่งด้วยดิ
อืม
วันนี้กลับไงอ่ะ
ทำไมอะถามทำไมเนี่ย
เผื่อขอติดรถไปด้วย ก็ถามเฉยๆอะถามเฉยๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรกลับแยกกลับก็ได้ วันนี้แต่งตัวน่ารักจังเลยนะ
แกพูดอะไรของแกในต้น ขนลุกว่ะ
พูดอะไรวะ
พลอยนี่
โอ้ย
พลอย
อ้าว
ไฮ
สวัสดี
มาคนเดียวเหรอ
อยู่คนเดียว
อ๋อเหรอ
เฮ้ย
กลับไงเนี่ย
เดี๋ยวแม่เรามารับอะ
ถามเหมือนประโยคกูเป๊ะเลย
กลับด้วยได้ปะ
จะกลับด้วยเหรอ
ทำไมตอบดีจังวะ
แต่งตัวน่ารักนะ
พูดเหมือนเราเป๊ะเลย
ป้าพูดอะไรเนี่ยก็แต่งตัวปกตินะไม่ได้น่ารักเหมือนพวกแกอะไรก็ไม่รู้
ไม่เห็นด่าคนลุกเหมือนกูเลย
เอางี้แล้วกันเดี๋ยวเรามานะไปเตาะบอลให้ก้าวก่อน
อ๋อ
เดาะบอล ไปเพื่อนไปเพื่อนไป
เค บาย
เจอกัน
กลับด้วย
ไฮไฟ
ฮาย
เฮ้ย อะไรวะ หรือว่า พลอย
ว่าไง
ใส่เสื้อไซส์อะไรอ่ะ
ฮะ
ไอแปนมันฝากถามใส่เสื้อไซส์อะไรอ่ะ
แปนฝากถามเหรอ
ใช่
ไซส์ S
ไซส์ S อุ้ยตัวเล็กนะเนี่ยใส่ไปไม่แน่นปักเลยเหรอ เอวเท่าไหร่อ่ะ
แกถามทำไมเนี่ย
ไอ้ก้าวมันฝากถาม
เอว26
เอว26ผอมกว่าที่คิด <laughs> แล้วหน้าอกเท่าไหร่อ่ะ
เฮ้ยไอ้ต้นอะไรเนี่ยมาถามอะไรอย่างนี้เนี่ยฮะ
เฮ้ย ไอ้สองคนนั้นมันฝากถาม
32
โอ้โหบลักกักเลยวะ <laughs> เฮ้ย มันฝากพูดมามันพูดอย่างเงี้ย
ฉันว่าไม่ใช่แล้วแกโกหกแน่เลยแกอยากรู้เองใช่ไหมเนี่ยแบบเนี้ย
โอ้โห
เฮ้ยแปนเก้าถามหน่อยดิ แกฝากเติ้ลมาถามเราเหรอว่าหน้าอกเราเท่าไหร่อ่ะ
เฮ้ย บ้า
บ้า
ไม่มีไม่ถามอะไรแบบนั้นหรอก
นั่นไงต้น
เขาผู้หญิงนะ
แกโกหกอ่ะนิสัยไม่ดีเลยอะแกอะ
ถึงพวกฉันจะขี้เล่นขี้อำอ่ะแต่มันก็ต้องมีขอบเขตนะเว้ย
ถูกต้องเพราะที่จริงแล้วอะ พลอย ฉันอยากรู้มากกว่านั้นกางเกงในใส่สีอะไรอะ
อะไร เฮ้ย ไอ้แปนอะไรเนี่ย
ไปถามอะไรแบบนี้วะ
โอ้เก้า
มันน่าเกลียดนะเว้ย
เอาเหรอ
ใส่เสื้อในลูกไม้ปะ
ดูโอ้ย อะไรเนี่ย
นี่มันจะให้ดูด้วย
ใส่สีอะไร
บอกก็ได้บอกก็ได้ไม่ดูก็ได้
เรื่อง
โอ้ย
พวกมึงนี่ทะเรื่องจริงๆเลยพูดจาลามกจกกระเปกเขาเป็นผู้หญิงเนี่ยรู้หรือเปล่า
เฮีย
มา นั่งลงดิอบรมเนี่ยนั่งลงดิ
เฮียช่วยหนูด้วยค่ะ
ตัวดีเลยมึงด้วยตัวดีเลยตัวเปิกเลยไอ้เวง
ผมอยากรู้ครับเฮีย
นึกถึงไงถ้าเป็นลูกเป็นหลานมึงเนี่ยมีคนถามแบบเนี้ยมึงจะคิดยังไง
เฮียช่วยหนูด้วย
แล้วมึงอะ ถ้าใครมีมาถามน้องสาวมึงแบบเนี้ยมึงรู้สึกไง
สบายใจครับ
นั่นไงป่านนี้น้องมึงโดนรั้วไปครึ่งแข็งแล้ว ก็เพราะมึงคิดอย่างนี้ไงเขาเป็นเพศแม่นักตีซะมั้งตีซะมั้ง
พ่อนะพลอย
เวงแท้ๆเลย